สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวปรินาชาติมนตรีนะคะ หรือชื่อเล่นชื่ออ้อมนะคะ ครูมาจากแผนกอาหารและโภชนาการค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการแกะสลักจัดหัวจานค่ะ ค่ะ ในรายวิชานี้นะคะ การแกะสลักจัดหัวจานน่ะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ก็นำไปทำตามนะคะ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ในเรื่องของการจัดหัวจานเอ่ออย่างเช่นเมนูข้าวผัดค่ะ หรือเมนูกะเพรานั่นเองเพื่ออะไรคะ ถ้าสมมุติเรามีการตกแต่งหัวจานเพิ่มขึ้น ก็จะสามารถยกมูลค่าของเมนูนั้นนะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ จากราคา สามสิบห้า บาท มีหัวจานตกแต่งนิดนึงพอให้สวยงามนะคะ ก็สามารถยกราคาตรงนั้นให้เป็น แปดสิบ อัพได้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ที่เรานำมาจัดทำในเรื่องของการแกะสลักเนาะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้น่ะมีอะไรบ้างนะคะ ครูจะมาแนะนำนะคะ อุปกรณ์แรกนะคะก็คือมีดมีดมีดเอ่อมีดผ่าหรือมีดปอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีลักษณะที่ใหญ่หน่อยอย่างเช่น เรานำมาเอ่ออย่างเช่นเหมือนมาหั่นของฟักทอง มันก็ต้องใช้มีดที่มีลักษณะที่ใหญ่ประมาณนี้นะคะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นมีดปลอกนะคะ มีดปลอกตัวนี้ค่ะก็จะมีลักษณะที่เล็กลงมานะคะ ก็สามารถในเรื่องของปอกเปลือกหรือว่าเอ่อผิวเอ่อ peeler ผิวอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็มีดต่อไปค่ะนะคะ หนูเห็นด้ามแดงๆไหมลูกอ่ะ มีดนี้นะคะเขาเรียกว่ามีดขวานนะคะ มีดขวานเนี่ยเราจะนำมาใช้อะไรได้บ้างนะคะ มาขวานอย่างเช่นเมล็ดของผลไม้ เมล็ดอะไร เมล็ดเอ่อเงาะ เมล็ดลำไยนะคะ แล้วก็มาคว้านในเรื่องของชนิดของผักได้ไหมได้นะคะ ก็อยู่ในส่วนของแตงกวานะคะอ่ะแล้วมีดต่อไปนะคะ ด้ามสีเหลืองนะคะ มีลักษณะที่โค้งเว้านิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือมีดแกะสลักนะ มีดแกะสลักตัวนี้ก็คือสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลย หาได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็มีราคาไม่แพงมากนะคะ ในส่วนต่อไปคือมีดตัวนี้นักเรียนเห็นไหมว่ามีดตัวนี้จะมีลักษณะที่สวยงามเนาะ ก็คือทำไมเออมีดแกะสลักมีทรงแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วใช้ยังไงนะคะอ่ะอันนี้เป็นมีดแกะสลักลายไทยนะลูกนะคะ ใบมีดของเขาจะทำมาจากใบเลื่อยนะที่คมมากนะคะ แล้วเวลา เออเรานำใช้เราก็เปิดฝาก่อนนะ แล้วก็นำฝาวางไว้นะคะ แล้วก็ค่อยนำเขามาแกะสลักได้ คือด้านมีดมีดตัวนี้ค่ะ จะมีความคมทั้งสองด้านนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึง ถ้าใครสนใจมีดลายไทยเพื่อความสวยงาม แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่สื่อให้เห็นการเป็นวัฒนธรรมไทยเนาะ หรือว่าประเพณีไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ ในส่วนของเอ่อเรื่องต่อไปนะคะ ครูก็จะเริ่มในเรื่องของการแกะสลักเลยเนาะค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็เลือกในส่วนของที่เป็นผักนะคะ ก็คือต้นหอมนั่นเองค่ะ ต้นหอมนักเรียนนะคะ ก็เลือกต้นที่ใบใบที่ลักษณะที่ใหญ่หน่อยนะคะ อย่าอย่าใบเล็กนะอ่ะอันนี้ใครจะเห็นตามร้านนะ ก่อนที่จะนำมาแกะสลักเราก็ควร ล้างความสะอาดกันก่อนเนาะอ่ะในส่วนนี้ครูจะไม่ไม่ไม่ใช้เขานะคะ อันดับแรกเราตัดหางเขาไปก่อน นะ แล้วก็ อ่าตัดเพื่อความสวยงามคือใบเขายาวไป แต่ถามว่าตรงนี้ทิ้งไหม ไม่ทิ้งนะคะ สามารถเอาไปซอยโรยหน้าอาหารได้อ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่ะนักเรียนวางไว้แบบแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วจะใช้มีดคว้านหรือมีดกรีดอย่างนี้ มีดแกะสลักก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใช้แค่ปลายมีดอ่ะคุณเลือกใช้เป็นมีดแกะนะคะ อ่ะอันดับแรกค่ะ เราวาง นะคะ แล้วลักษณะจับมีดให้จับเหมือนจับปากกา แบบนี้นะคะ มือนึงกดน้องต้นหอมเนี่ยเบาๆนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราตั้ง ตั้งศอกขึ้นมา ตั้งมือขึ้นมานะคะ แล้วกรีดค่ะ กรีดไปตรงกลางเลย กรีดให้ได้ทั้งหมด เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เราไม่กรีดก็คือใบที่สั้นที่สุด หรือว่าเป็นยอดของต้นหอมนั่นเองค่ะ นะ เพราะว่าเราการแกะสลักมันต้องอะไรลูก ลอกเลียนธรรมชาติ อ่ะ เป็นแบบนี้แล้ว เห็นไหม แต่ละกลีบก็คือ เออ แต่ละใบของต้นหอมจะมีสองใบแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วค่ะ เรานำมาจุ่มน้ำ อันนี้เราจะจุ่มไว้ให้เขาเออ กับน้ำ เดี๋ยวเขาก็จะมีลักษณะที่งอขึ้นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวก็ แล้วเราก็ใช้มือเราค่อยๆพยุงแล้วก็ดันไป มันก็จะ เอ่อ น้อง น้องต้นหอมเนี่ยก็จะงอ ค่ะ พอหลังจากที่เราเอ่อนำน้องเนี่ยมากรีดให้มันเป็นใบที่มีสองแฉกเนาะ เราก็สามารถมา เอ่อรอนะคะ ในการจัดหัวจานแบบนี้ได้นั่นเอง ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนำมะเขือเทศมาทำเป็นดอกกุหลาบค่ะ เดี๋ยวครูจะเริ่มเลยนะคะ ในส่วนแรกนะคะ ก็นำมีดนะ หมุน นะ หมุนเอาแต่อะไรลูก เอาแต่เปลือกนั่นเองนะคะ ค่ะ พอนักเรียนนะคะ เอ่อนำมีดเนี่ยมาสไลด์สไลด์เนาะ เอาแต่เปลือกแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ อ่ะ อันต่อไปค่ะนะคะ เราจะมาหมุนเขาให้เป็น เอ่อ ดอกกุหลาบโดยเขาจะมีสองส่วนแบบนี้ใช่ไหม ส่วนนี้จะเป็นฐานนะคะ ส่วนที่ใหญ่จะเป็นฐาน เราจะหมุนตั้งแต่ส่วนเล็กค่ะ ส่วนเล็กไปหาส่วนใหญ่ อ่ะ หมุนนะคะ หมุน อ่านะคะ พอหมุนหมุนจนสุดแบบนี้นะคะ แล้วก็นำฐานของเขามารองนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของการเป็นกุหลาบแบบนี้ กุหลาบเปลือกมะเขือเทศนั่นเองนะคะ เราก็สามารถสามารถนำมาวาง จัด หัวอาหารได้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ครูจะนำแตงเนี่ยมาทำเป็นเหมือนผีเสื้อนะคะ ก็จะเหมือนมี ผีเสื้ออยู่บนตรงนี้นิดหนึ่งเนาะ อันดับแรกนะคะ เลือกแตงที่มีลักษณะที่เขียวเข้มนะคะ อย่าเอาเลือกที่เหลืองๆนะลูก อันนั้นคือแตงแตงเก๋แตงเก๋แตงเก๋
Thank you.
นะ มันไม่สวยงามนะคะ แล้วก็ใช้มีดค่ะ ใช้มีดผ่ากลาง แบบนี้ อ่า นะ ผ่ากลางเสร็จแล้วคว่ำค่ะ แล้วก็ ให้เขาเป็นในลักษณะของ ที่มีเอ่อหน้านะคะ หน้าของแตงเนี่ยให้มันเท่ากันนะ ก่อน อันนี้ไม่ต้องใช้ มีดแกะสลักนะ อันนี้สามารถใช้มีดเล็กได้เลยนะคะ แล้วเราก็ เอามีดเล็กนะคะ ที่คมหน่อยกรีดลงไป แต่อย่าให้เขาขาดนะ กรีดประมาณแบบนี้ เห็นไหมคะ อ่า เห็นนะ อ่ะ ครูจะกรีดให้ดู ครูจะขอเป็น สามอันละกันนะคะ สาม อ่ะ พอเราว่าเราจะทำสามกลีบนะ มันก็จะประมาณนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำกลีบ กลีบข้างนอกค่ะ พับเข้ามาข้างใน พับแบบนี้ นะคะ จะพับเข้ามาข้างในหรือ จะพับแค่ตัวอันนี้อันเดียวก็ได้ อ่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สามารถวางไว้ตรงนี้ได้ อ่า จะทำหนึ่งอัน สองอัน หรือสามอันก็ได้นะคะ แล้วก็ create ว่าเราจะจัดเขาขึ้นไปตรงไหน ค่ะ และนี่นะคะก็คือผลงานนะคะที่ครูนำมาสอนในคลิปนี้เนาะ ก็ยังไงก็ฝากนักเรียนนะคะ ก็นำไปประยุกต์ใช้นะคะ ในชีวิตประจำวัน หรือว่านำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้ค่ะ สำ เอ่อ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ